สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่วันสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชมสมาชิกใหม่ของคอกจักรฤษณ์ฟาร์มเนาะค่ะเอามาพ้อกันกับเจ้าของฟาร์มเพิ่นเลยเนาะค่ะสวัสดีค่ะน้องบอล
ครับสวัสดีครับแม่วัน
มื้อนี้คือได้ยินข่าวว่ามีสมาชิกใหม่มาตั้งหลายตัว
ครับเอา
เป็นจังไดแน่ค่ะได้มาจากไสจ้าน้องบอล
ได้มาจากลพบุรีครับ
อืม
ได้มาจากทางฟาร์มทางลพบุรีครับไปขอแบ่งเพิ่นมาเฮ็ดแม่พันธุ์แม่บอกครับ
อ๋องัวอยู่นี่มีแต่งัว งัวเท่าทั้งงัวแดงมันบ่จ้าน้องบอล
งัวแม่นครับเป็นเป็นงัวเฒ่าครับเฒ่ามีทั้งเฒ่าโบดและบ่โบดปนปนกัน
อ๋อได้มาแต่มื้อใดจ้า
ครับ มาฮอดคอกได้สองมือนี่นะครับ
อ๋อ
สองมือนี้ครับที่เขามา
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดเขามาแล้วแม่นบ่น้องบอล
แม่นครับเฮ็ดเขา เรียบร้อยครับมันเป็นงัว เป็นงัวเลือดสูงครับแม่แม่เป็นสายลำพญากลาง เพิ่นก็มี พ่อพันธุ์คุ้มฝูง ของลำพญากลางกับเพิ่นว่าเพิ่นใส่ของลำพญากลางกับของอาจารย์สำลิดที่คุ้มฝูง
อ๋อจ้ะ
งัวเพิ่นครับแม่มันก็เป็นสายลำพญากลางก็เป็นเลือดลอยสายกลมนะครับ
อ๋อ
พอดีผม ว่ามันเป็นแต่สายเลือดสายเลือดมันนิ่งแล้วผมก็เลยไปขอแบ่งเพิ่นมา เฮ็ดเป็นแม่พันธุ์ครับ
อ๋อ
เพื่อจะผลิตลูกขายให้เกษตรกร บ้านเฮาผู้สนใจอยากได้ลูก งัวที่ สายเลือดสูงเลือดนิ่งนะครับพัฒนาให้ไทบ้านเฮา
รอบนี้น้องบอลได้มาจากตัวลูก
อันนี้ผมซื้อมาล็อตนี้เก้าโตครับ
อืมพอสิบอก ราคาได้บ่น้องบอล
ราคาก็
เอารวมหมดสุโตหรือสิบอกทีละตัว
ซื้อมาแบบยกมาเลยครับยกฝูงเลย
อืม
ราคาก็ ซ้ำหกแสนนะครับทั้งค่ารถค่าล่าแล้ว
อืม ไปจักตัวก็ว่างหันแม่แม่ก็ลืม
หกนี่เก้าโตครับเก้าโต
โอ้ ยมีเก่าตัว
ครับ เกือบหกแสนครับซ้ำหกแสนนะครับ
ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจนี่เปิดสิเปิดจองบ่น้องบอลเปิดจองบ่
ผมรุ่นนี้ผมว่าผมสิยังบ่ทันเปิดครับผมสิมาเฮ็ดเป็นแม่บอกเพื่อสิผลิตลูก ครับผลิตลูกขายว่าสิขายก็สิปล่อยก็สิเปิดแบ่งรุ่นลูกล่ะครับผู้ใดสนแต่ว่าผู้ใดสนใจก็ จั่งค่อยเข้ามาเบิ่งครับ
น้องบอลให้ให้แม่ถามเนี่ย
ครับ
เอ่อจักรฤษณ์ฟาร์มเฮานี่บริหารคอกนาแล้งนี่แบบใดลูก
หน้าแล้งนี่ก็ ถ้าเป็น แบบว่าการ การเลี้ยงงัวบ่ครับเลี้ยงงัวหน้าแล้งหรือว่าจั่งใด
จ้าน่า
ถ้าครับเลี้ยงงัวหน้าแล้งของผมก็สิเป็นแบบปล่อย ปล่อยแปลงครับพวกหนึ่งก็สิปล่อยแปลง ช่วงแล้งก็เข้ามาแล้วมีอาหารเสริมครับแต่ว่าพวก้นี้ผมมาใหม่ผมก็เลยขังคอกไว้ก่อน
เป็นนี่ โอ อืม
ให้มัน
อันคอกนี่แม่นน้องบอลเฮ็ดใหม่เบิดตอนตอนนั้นแม่วันมาไทยทำนี่มันอีกคอกหนึ่งเนาะ
แม่นแม่นครับครับคอกนี้ผมเฮ็ดใหม่ เพราะว่า
อืม
ว่าเวลาหน้าฝนมันลำบากเลยเฮ็ดหม้องให้มันออกมากินคอกนอนก็ต่างหากคอกดีออกมากินอาหาร เวลาฝนตกฝนหยังมันก็สิ มันก็สิบ่จื้นนะครับมัน
อ๋อ
ออกมาพอได้นอนพักยามกลางเว็น ครับ
อันเฮาเฮาซื้องัวยกฝูงจั่งซี้เพิ่นได้มาส่งเฮาบ่
เพิ่นบ่ได้มาส่งครับ
โอ้เฮาไปหาเองเบิด
เฮาหารถหารถไปเอาเอง ว่าเพิ่น เพิ่นก็บ่ทันได้เพิ่นว่าเพิ่นบ่เก่งชำนาญเรื่อง ขนส่ง ตกลงราคากันได้ก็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 ไปเอาเองครับหารถคนรู้จักไปเอาเองแต่เพิ่นก็ช่วยค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับ
อ๋อแต่ว่าคัน <coughs> มีคนสนใจสิเข้ามาเบิ่งนี่น้องบอลก็
ก็ยินดีครับยินดีเขามาเบิ่งมาชม
อ๋อ เฮาเฮาสิปล่อยให้อยู่แม่นบ่ถ้าสมมุติว่าเฮาสมมุติว่าอยากแบ่งขาย
ก็ ก็อยาก ก็ว่าก็มักก็จั่งมาเว้ากันครับ แต่ว่าเรื่องแบ่งก็ก็ ถ้าถูกใจก็คุยกันก็ค่อยมาเว้ากันครับ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าผมก็ตั้งใจว่าสิเอามาเก็บเป็นแม่พันธุ์แม่บอกแหละครับว่าสิผลิตลูกมัน
จักแม่นคุ้นคักเนาะขนาดเขาตามมาได้สองมื้อเด้อนี่
ครับนิสัยดีครับ แม่นครับนิสัยดี้
โอ
งัวนิสัยดีเชื่อง
จักแม่นเพิ่นคุ้นซะ
งัว
เก้าตัวนี่ ตีซะหกแสนซะเนาะ
แม่นครับ
อืม เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเป็น เยาวชนรุ่นใหม่อีหลีที่สามารถเอ่อมีฟาร์มเป็นของเจ้าของ
ครับ
แล้วงัวนี่ไปหาเลือกเองเลยแม่นบ่น้องบอล
แม่นครับไปเลือกเองครับ
อืม
ไปเลือกเอง
น้องบอลเบิ่งเป็นทุกอย่างแม่นบ่นี่
ก็พอได้อยู่ครับก็พอเบิ่งได้ ก็บ่ได้เก่งอิหยังนะครับพอพอเบิ่งได้ อาศัยประสบการณ์ ครับกับใจมัก
เดี๋ยวนี้น้องบอลมีงัวจักตัวรวมรวมหมดแล้ว
<laughs> รวมหมดแล้ว ช่วงนี้ น่าจะเกือบสามสิบแล้วครับ
อืมเอาซอยแนะนำเกษตรเฮาแหน่ว่า จั่งใดเลี้ยงงัวแบบใดเฮาจั่งสิ
เอา
ให้ประสบความสำเร็จคือน้องบอลเอา
ครับผมก็ถือว่าประสบผลสำเร็จผมก็ยังบ่ทันได้ประสบผลสำเร็จเต็มร้อยแต่ว่าก็ขึ้นมาอยู่ในขั้นหนึ่งอยู่ ก็พอได้อยู่ได้กินพอได้ใช้ย้อนงัวนี่นะครับ ก็แนะนำเกษตรกรผู้อยากเลี้ยงก็
โอ้ย
หนึ่งใจเฮามักแหละครับ กับเลี้ยงงัวอย่าตามกระแส ครับอีกอันหนึ่งฝากว่าเลี้ยงงัวอย่าตามกระแส มันเป็นว่าซื้อมาแพงๆยามอยากขายขาย มันคันอยากขายไวมันก็จั่งใดมันก็ขาดทุนนะครับ
จ้าแม่นอยู่ดอก
มันมันต้องใจใจใจมักแล้วก็ใจเย็นเพราะว่ามันบ่ได้ขาย ทันทีทันใด ครับเลี้ยงงัวนี่
เที่ยวนี้น้องน้องบอลคือเอาแต่งัวเฒ่ามาเป็นใดงัวแดงกับงัวเฒ่ามันเป็นแบบใดน้องบอล
มันก็งัวแดงมันก็แพงครับ บอกเลยว่างัวแดงมันก็ต้องแพงกว่างัวเทา
อืม
งัวเทามันก็ราคามันมันบ่ทันได้สูงเฮาก็เอามาพัฒนาเอางัวเทามันก็ให้ลูกแดงได้คือกันครับ
อื
เฮาใส่พ่อแดงมันก็ไปแดงคือกันครับคันเทาโบดแต่ว่าพวกบ่โบดเฮาก็ต้องมาปรับให้มันเป็นโบดก่อน
ม อ๋อค่ะ
ค่อยบัดสั่นสั่นลูกต่อไปเฮาค่อยใส่แดงครับ
อืม
เอามาปรับเป็นโบดก่อนแต่ว่าคันจั่งซี้ก็คือพวกนี้พวกโบดนี่มัน เฮาใส่พ่อแดงมันก็ไปแดงครับ
อ๋อ
เทคนิคก็คือเฮาเทคนิคผมก็คือเฮาซื้อแม่พันธุ์มาราคาบ่สูงเฮามาพัฒนาต่อยอดลูกให้มันได้ราคาสูงนะครับคันเฮาสิเริ่มต้นจากแดงเลยก็มันก็แพง แต่ว่าสำหรับผู้มีเงินเพิ่นก็ ซื้อเลยก็บ่เป็นหยังครับ แต่สำหรับผู้ทุนน้อย ก็เริ่มต้นจากเฒ่าก็ได้คือกันครับเพราะว่างัวแดงก็พัฒนาจากงัวเฒ่าคือกันครับ
เบิ่งค่ะพี่น้องขนาดงัวหัวตะมาได้
ครับงัวมาติสองมือครับ
สองมือคุ้นมาค่ะคุ้นคักแสดงว่า
ครับ นิสัยดีครับ
นิสัยดีฟาร์มเพิ่นใหญ่บ่อันที่น้องบอลไปเบิ่งมานั่นมีเพิ่นมีงัวหลายปานใด
เชื่อง เพิ่น เพิ่นมีงัวอยู่ประมาณร้อยร้อยกว่าตัวครับ
โอ้ขนาดร้อยกว่าตัวนี่ยังคุ้นเนี่ยเจ้าเลี้ยงแบบใดนอจัง
ครับ แม่นครับ เพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นมีคนเลี้ยงคนเดียวครับจ้างคนเลี้ยงเพิ่นเป็นทหาร
คุ้นคักปานนี้ โอ้ พ่อบอกซื้อฟาร์มเพิ่นได้บ่นี่ฮะเที่ย
เพิ่นบ่เพิ่นบ่แม่นซื้อเพิ่นบ่มีฟาร์มครับเพิ่นเลี้ยงแบบว่า เลี้ยงงัวฝูงนะครับบ่ได้จัดตั้งฟาร์ม ยังบ่ทันได้ บ่ได้เฮ็ดเป็นฟาร์มนะครับ เลี้ยงเป็นงัวฝูงซื่อๆ
ส่วนมากเพิ่นสิมีแต่งัวเฒ่าติฮะงัวแดงเพิ่นมีบ่
แม่นครับส่วนมากเป็นงัวเฒ่าสายลำพญากลาง ครับแม่พันธุ์เพิ่น เพิ่นเป็นผู้หมวดครับเป็นทหารเป็นผู้หมวดเลี้ยงอยู่ในค่ายทหาร ครับงัว
สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เบอร์โทรศัพท์ไว้ถ้าพี่น้องเพิ่นนำแน่ค่ะหาเที่ยมีผู้เพิ่นอยากมาชมฟาร์มจักรฤษณ์ฟาร์มนะคะอยู่แถวใดก็บอกเพิ่นนำจ้ะ
ครับเบอร์ ครับเบอร์โทรศูนย์หกสี่ครับหนึ่งแปดห้าเจ็ดสามสี่หนึ่ง ฟาร์มอยู่บ้านโนนตุนครับตำบลดอนหันอำเภอเมืองขอนแก่นครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ